โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้อยู่กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับผมก็วันนี้ครับเขาได้อัปเดตนะครับ อัปเดต patch ไม่ได้ patch หรอกอัปเดตความสมดุลใหม่นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนหน้าต่างใหม่นะที่เห็นหน้าจอเลยนะผมนี่ครับเขาเปลี่ยนใหม่นะฮะ เออเปลี่ยนให้มัน ดู เอ่อ ง่ายฮะการการง่ายการกดตรงเนี้ยให้มันง่ายขึ้นนะเพื่อความสะดวกนะสะดวกสบายนะผมโอเค แล้วก็มันจะมี <laughs> มันมีบอกด้วยนะก็มีเกาะแห่งความทรงจำนะ เร็วๆนี้นะครับผมเกาะแห่งความทรงจำนะฮะ เร็วๆนี้เลย โอ้เนี่ยเขาเปิดอืมมันเกี่ยวกับไข่ไข่ลานเหรอ ไม่รู้เหมือนกันเนาะโอเคนะครับก็อัปเดตประมาณนี้นะแล้วก็มีปรับ แพทด้วยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูกัน นี่นะฮะ เขาจะบอกเลยฮะมันมี Burning Day นะครับผม เนี่ยดูเลยนะผมก็ แต่ละวันนะครับผมก็เป็นวันจันทร์เนี่ย วันนั้นเพิ่มเหรียญห้าสิบนะวันอังคารวิ่งบัตรฟรีนะครับผมวันพุธ โบนัสเหรียญห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันพฤหัส เอ่ออะไรคุกกี้วิ่งนะฮะไม่ต้องพักเลยแล้วก็วันศุกร์วิ่งผลัดวันเสาร์ตัวฟรีขึ้นจากหลุมนะครับผมวันอาทิตย์ก็ คุกกี้วิ่งได้ไม่ต้องพักนะยกเว้นชีเค้กกับช็อกโก้นะครับผม นะครับผมมินช็อกโก้อ่ะเออนะฮะ เพราะมันเป็นเก็บสายเก็บเงินนะผมก็ มันไม่ขูดนะเอ้ยไม่ใช่ดิ มันมันวิ่งพักมันจะเหนื่อยนะครับผม โอเคแล้วก็ปัญหาบั๊กต่างๆนะครับก็คือสมบัติ นะต่างๆนะของโอคิตันเนาะแล้วก็บั๊กของหมวกล่าหมวกล่าวิญญาณนะผม ก็มีบั๊กอยู่บ้างนะ เออถ้าถ้าเล่นไปนะผม ต่อไปนะก็ ปรับสมดุลเกมนะผมก็เนี่ยฮะตาม ตามมันเลยนะผมก็ กองเชียร์นะผมผู้กล้าหาญเนี่ยปรับเยอะนะฮะ ต่อไปก็ของเผ็ดเนี่ยก็ระเบิดเนี่ย มันจะมีมันจะไม่มีปาปาร์ตี้ยิลลี่หมีเลยนะผมมีแต่สุ่มไอเทมนะออกมานะผม ต่อไปลูกเกดจิ้งจอกนี้ ก็ลดเวลาในการขยายร่างและเอ่อวิ่งเร็วต่อเนื่อง ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับผม อ่าก็ปรับ มันดีไหมเหรอก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ดีมั้ง <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคนะครับก็มีประมาณนี้นะผม แล้วก็นะฮะถ้าเราอัปเดตนะฮะอัปเดตนะฮะอัปเดตล่าสุดเลยนะครับผมก็ แจกกล่อง Frozen อีกแล้วนะครับผม diamond chest นั่นเอง ก็ประเด็นหลักๆเนี่ยเราจะมาเปิดนะฮะ นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย นะ อืม เราเวลสามสามแล้วน่าจะได้ของดีเยอะนะโอเคเปิดไปเลย กดไป ฮู้ นี่ โอ้ได้ได้ทอง ได้เหรียญประมาณ แปดแสนกว่าเนาะ กี้กล้าหาได้แค่หนึ่งวัตเตอร์ <laughs> อ่าสาวผู้กล้าเริงนะห้าสิบเก้า ช็อกโกดอบเนี่ย อ่าหมากฝรั่งมาแล้วเว้ย อีปิกก็มา โอ้เครื่องช่างอยากได้พอดีเลยโอ้ขอบคุณมาก โอ้กีวีอีนิดเดียวจะอัพแล้ว <laughs> อ๋อไอศครีมเยลลี่หมีทำไมไม่อัพอย่างอื่นมาเนี่ย โอเคนะก็ของก็ก็ถือว่ายังไงก็ดีเนาะเนี่ยเดี๋ยวให้ทวนใหม่แล้วกันเนาะ ของก็มีตามนี้เลยนะฮะผมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นี่ฮะโอ้โห เงิน ไอเนี่ยดีนะฮะเอ่อตาช่างพลังงานเนี่ยดีดีดีอยู่ นะผมโอเคก็รวมแล้วของดีนะก็สลับอัปเพจนะครับในวันนี้นะก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมนะ เอ่อ แต่ว่านะครับผมไม่ได้อัพคลิปทุกวันนะช่วงนี้ก็จะสอบด้วยนะครับผมก็ อัพตามเหมือนว่าถ้าถ้าเขาอัปเดต patch ใหม่อะไรแบบนี้ผมก็จะอัพมานะครับผมโอเค นะจบเพียงเท่านี้ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ